คือเราชื่อว่าสแตมนะ เราทำสองวิดีโอมาแล้ว แล้วคือวิดีโอที่ สองสามนี่แหละ น่าจะจำผิดน่าจะสอง น่าจะคือถ้าถ้าไม่เห็นว่าทำมีสามวิดีโอยังไง คืนนี้คือ สร้างนี้ผู้รีวิววันนี้ แล้ววันนี้ก็เป็นรีวิวภาษาไทยนะ รีวิววันนี้ภาษาอังกฤษหนึ่งรอบ แล้วอันนี้คือรอบที่สองเพราะอะไรรู้ป่ะ เต็ม เต็มปิด จะเต็มโดนแล้วก็ปิดไมโครโฟนต้องทำอะไรมันเลยนี่แหละ แล้ว แล้วพวกแล้วอันนี้เราจะรีวิวเจ้ารถ มาลักบัก นี่แต่นี้ไม่ไม่เกี่ยวนะมันมาครับ แล้วเรา เราคิดว่าเราชอบ ตัวเราเรารีวิวตัวที่เราชอบก่อนคือเจ้าอ่ะเดี๋ยว เจ้าตัวนี้ เออถ้าจะไม่ โพสพาร์ตี้ใช่ไหม ภาษาอังกฤษมันไม่รู้ชื่อตัวมันยิงได้นะ จะยิง ยิงไม่โดนก็ ไม่น่า จริงๆก็เดี๋ยว โอเคแป๊บนึง โอ้โดนคนอื่น แล้วแล้วก็มีตาด้วยนะ เราจะปิดตาได้ แล้วก็มีปากด้วย เห็นไหมปากตรงนี้แล้วก็มีฟันอ่ะ มันเหมือนแล้วพวกเท้าพวกนี้ ปิดเลยปิดก่อน คือมันเอาออกมาได้คือ มันแค่เป็นอันนี้เนี่ย แล้วนี่แหละแล้วคือเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ แล้ว อันนี้คือคนเดี๋ยวยังไม่ได้ลืม แล้วนี่คนคนนี้นะไม่รู้ชื่อ คนไม่รู้ชื่อ สวัสดใช่ไหม อันนี้น่าจะแจ็คแฮมเมอร์ภาษาไทย อะไรของเวทมาแล้ว เอา แล้วตรงนี้ก็มี กอด โอ้ no ใช่ แล้วก็มีประตูด้วย ที่จะเปิดได้ปิดดีกว่า แล้วเอาอันนี้ออกมา ก็จะเห็น เจ บี นะ คือ เจ บี นะเป็นน่าจะตัวหลักใน Hidden Side เลยแหละก็เป็นอย่างเงี้ย หน้าทำบุบุ พอได้ดูใน หนังหรือว่าการ์ตูนนี่แหละไม่รู้ว่า แต่มันคล้ายๆหนังเลยเพราะมันมีหลายภาคมันเป็นซีรีส์อ่ะ หนึ่งเอา เจ บี แล้วนี่ก็คือโทรศัพท์นะ ที่เอาไว้ล่าผีแต่อันนี้ ชิ้นนี้ถ้ามีคนชอบก็น่าจะมีหลายคนชอบเลยแหละ แล้ว แล้วก็อะไรอีกนะ อะไรอีก รีวิวอันไหนดีอ๋อนี่ไงเซโร่ไลท์ใช่ไหม เป็นอย่างเงี้ย ดิน แค่นั้นน่าจะเป็นแบบเงี้ยแก ส่งไปที่อวกาศเดี๋ยวนี้ แล้วตรงนี้คือบันไดเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวบันไดตรงนี้คือบันไดนะน่าจะคือมี พลาสมาเรย์ น่าจะ ชื่อเดียวกับ พลาสมาเรย์ของก็อดซิลล่า หน้าต่างพวกนี้ก็เปิดออกมาได้ แต่เดี๋ยวผิดด้านไม่เห็น เดี๋ยวเราจะรีวิวที่หลัง ในข้างในทีหลังเจ็บเจ็บ แล้วมันก็มีปืนด้วย กล้องเห็นกล้องน่าจะไม่เห็นนะ ปืนที่ เอาออกมาแล้วก็ปิดปิด ได้ ปืนตรงนี้ก็มี เอออีกแล้ว ซบบัต บัตรซบ เคยจำหนัง น่าจะเป็นหนังนะ ใช่ ที่มันมีคนที่ชื่อว่าซบบัตนะ แล้วทุกเวลาทุกคนพูดว่าบัตรซบ เขาจึงก็เหมือนซบบัตคนนั้น แล้ว แล้วแล้วนี่ก็เออลืมปืน ยิงมันยิงได้แต่ ไม่กล้ายิงแต่แต่อย่าทำหาย ทำหายนี่ชี้แง่แก่ เหมือนเวลาสู้กับกองอะ กอง กองภาษาไทยนะนะถ้าพิมพ์เขาให้คำนั้นในภาษานะแต่ไม่ใช่กองนะเพราะจะมันจะมีหนัง การ์ตูนเรื่องนึงที่มันเป็นเกือบมือ นะแล้ว แล้วนี่ก็พลาสมาเรย์ อธิบายไปแล้วนี่แล้วนี่ก็คือ พลาสมาเรย์อันเล็กนะ เฮ้ย เกือบเลย ตรงนี้ คือ แล็ปท็อปนะ ก็นี้น่าจะเป็นแบบแบบให้ดู ดูดูตรงนี้แล้วก็เห็น เดี๋ยวน่าจะ ฝั่งนี้ โอ้โห ดูวิวดีมากไปถึงเกม คือถ้าดู ภาษาอังกฤษคือคือแจ็คอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแล้วคนนี้เดี๋ยวไม่ได้รีวิวไป นี่คือพาร์เกอร์ คือ พาร์เกอร์นะ แล้วเธอมี pickaxe แต่แต่ในนะถ้าดูใน การ์ตูนเรื่องจริง จริงนะไม่มีไม่มีไม่มี pickaxe นะ ห้ามคิดว่า pickaxe เป็นของคนเนี้ย แล้ววันนี้ก็คือแจ็คเล่นเกม นี่ แจ็คตัวคนแบบนี้ ให้อ่ะ คือเล็บ แต่จริงๆเล็บของมัน มันคือมีหน้านะ มันมีข้างข้างใน แต่เปิดออกมาไม่ได้ คือเปิดได้อะ แต่ฉันเปิดไม่ได้ เข้าใจไหมแต่คือแต่ไม่มีแรงพอ ที่จะเปิดแล็ปท็อปอันนี้ แล้วอ่อด้านนี้ด้านนี้ แล้วก็มีโต๊ะที่เหมือนกินอันน่าจะเป็น อืมลายสลัชชี่ ที่ถ้าดูใน การ์ตูนนี่จะรู้ว่าแจ็ค ในภาคเนี้ยนะ เอาเป็นเหมือนน่าจะเป็นรถแอลกอฮอล์หรือว่าเนี่ยถ้ามันจะอยู่ในกระป๋องขนาดนี้รถโค้กกระป๋อง